เจนนี่ฟาดกลับจุกๆ เจอขุดภาพเก่าเกาะกระแสดัง ลั่นเจอจนชิน นั่งขำ ประกาศโสด เจนนี่สุดทน ฟาดกลับแบบจุกๆ พอเป็นข่าวคลิปเก่ารูปเก่าก็พยายามขุดคุยขึ้นมาเพื่อเกาะกระแสดัง ลั่นเจอจนชิน นั่งหัวเราะให้เรื่องนี้ พร้อมประกาศโสดแล้วนะ กลายเป็นเรื่องราวที่สนใจและถูกจับตามองกับวิวาห์ล่มของนักร้องแดนใต้ เจนนี่ได้บทถ้าสดชื่น ที่ประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่มอดีตนักมวย เนเงินเจตรินแบบฟ้าผ่าแถมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เจนนี่ออกมาไลฟ์สดผ่านทางเพจ ทำเอาหลายคนจับตามอง และคอมเมนต์ อยากให้เธอออกมาพูดถึงประเด็นเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มเนเงิน รวมถึงประเด็นที่ถูกโยงว่านายตำรวจหนุ่มหล่อชื่อมุชินยิว หรือยิวฉัตรมงคลสมแก้ว ที่เล่นเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอคู่กับสาวเจนนี่ ในเพลงทวงคืน เป็นมือที่สาม ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเจนนี่และเนเงิน ต้องจบความสัมพันธ์กันหรือเปล่าด้านสาวเจนนี่กลับไม่ได้ตอบคำถามอย่างชัดเจน เพียงแต่ขอสรุปสั้นๆในไลฟ์สดว่า ตอนนี้หนูโสดแล้ว ขอพูดแค่เรื่องอนาคตก็พอ และขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามา จากนั้นโพสต์รูปตัวเองใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว พร้อมข้อความโสดแล้วนะ รวมถึงโพสต์ ไอ จี Story ฟาดกลับว่า พอเป็นข่าวคลิปเก่ารูปเก่า ก็พยายามขุดคุยกันขึ้นมา เพื่อเกาะกระแส เพียงเพราะความหวังดัง หวังยอดไลค์ นี่เจอจนชินแล้ว โคตรขอบคุณตัวเองที่เข้มแข็ง และนั่งหัวเราะให้กับเรื่องเหล่านี้ พร้อมติดแฮชแท็ก ทำงานต่อไม่รอแล้วนะ และอีโมจิชูสองนิ้ว ที่มีความหมายว่าสู้ๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด